แต่เราผู้ที่ทำงาน ทำการบ้านที่ทุ่งนาแล้วบรรยากาศมากเลย
มีผึ้งอยู่ข้างในไม้ด้วยครับ <laughs> ชัวร์
ผู้ที่มาคุมงานไหมวันนี้ มาคุมงานก่อสร้างไหมวันนี้ หรือหรือมาทำงานตัวเอง
ทำงานตัวเอง
ไปครับ
คุณผู้ชมได้ยินเสียงเครื่องบินไหม
ไม่ใช่รถไถ เสียงรถไถ
ไม่ใช่ครับ ไม่ได้ยินเสียงฮึ่มฮึ่มอ่ะ เครื่องบินอ่ะ เงียบ อย่าเพิ่งปิดนะอีกบรรทัดสี่บรรทัดครับ โอ้เขียนผิด เป็นมุมเลย
ก็สิไปรู้จักนำเจ้าตั่วเนาะ คันแบบใด